กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Vintage Hit Song นะครับ วันที่ 13 เมษายนเนี่ยนอกจากเป็นในห้วงเทศกาลสงกรานต์แล้วเนี่ยเป็นวันแยกย่อยอีกวันหนึ่งนะเขาเรียกว่าเป็นวันผู้สูงอายุนั่นเอง นะครับซึ่ง ก็จะตรงกับ 13 เมษายนของทุกปีนะครับเป็นการที่ระลึกถึงนะเตือนใจลูกหลาน นะให้เอาใจใส่บุคคลสำคัญในครอบครัวนะครับก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายพี่ป้าน้าอานั่นแหละวันรวมญาติก็คล้ายๆวันรวมญาตินั่นเองนะครับอาจจะมีการรดน้ำดำหัว อะไรก็ประมาณนี้ นะซึ่งมันมีประวัติความเป็นมานะแล้วก็มีดอกไม้สัญลักษณ์ ผู้สูงอายุเนี่ย นำมาฝากกันในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะให้คำนิยามของผู้สูงอายุหรือว่า คนเฒ่าคนแก่เนี่ยบอกว่าเป็นไม้ใกล้ฝั่งนะแต่ผู้สูงอายุทั้งหลายเนี่ยก็คือผู้สร้างประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมือง นะ มาแล้วไปอย่างนับไม่ถ้วนนะครับหรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้มีพระคุณของครอบครัวที่ บรรดาลูกๆหลานๆเนี่ย นะจะต้องไม่ลืมเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับผู้สูงอายุเนี่ยก็นับเป็นประชากรที่มีสัดส่วน มากถึง3ใน5ของประชากรโลก ด้วยเหตุนี้ครับทั่วโลกเนี่ยจึงพากันรณรงค์ให้เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุโดยกำหนดวันผู้สูงอายุขึ้น ประหนึ่งเป็นเครื่องเตือนใจให้บรรดาลูกหลานทั้งหลายนะหันมามองแล้วก็เอาใจใส่บุคคลสำคัญเหล่านี้นะที่เป็นคนใกล้ตัวนั่นเอง สำหรับประเทศไทยครับวันผู้สูงอายุเนี่ยผูกรวมไว้กับวันขึ้นปีใหม่ไทย นะหรือว่าวันสงกรานต์ตรงวันที่13เมษายนของทุกปีนั่นเอง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่านอกจากจะทำบุญตักบาตรในช่วงเช้าตามวิถีชาวพุทธแล้วเนี่ยกิจกรรมที่สำคัญอันดับต้นๆของวันนี้ก็คือการรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ นะครับที่ตัวเองนับถือนั่นเองนะ ซึ่ง เรื่องนี้นะฮะก็เป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยในเรื่องในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามที่ตอนนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโดยมีการกำหนดนโยบายที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชน มีสภาพความเป็นอยู่ มีคุณภาพและดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างปกติ และก็มอบให้กรมประชาสงเคราะห์จัดตั้งสถานสงเคราะห์คนชราบ้านบางแคเป็นแห่งแรกในปีพ.ศ. 2496 ซึ่งมีวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อ ให้การสงเคราะห์คนชราที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้และก็ที่ประสบปัญหาความทุกข์ยากเดือดร้อนยากจนไม่มีที่อยู่อาศัย หรือไม่สามารถอยู่กับครอบครัวได้นั่นเอง <coughs> ขอไป 2 เพื่อให้บริการแก่คนชราที่อยู่กับครอบครัวของตน แต่มีความต้องการบริการ สงเคราะห์คนชราบางอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาพยาบาลนะครับกายภาพบำบัดหรือว่าการนันทนาการนั่นเองนะครับ3เนี่ยนะฮะ เพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อยหรือยากจน ที่ไม่สามารถอุปการะเลี้ยงดูคนชราไว้ในครอบครัวได้แหมอันนี้นี่น่าคิดนะฮะ คืออย่างนี้ คนมีตังค์เท่านั้นนะที่จะไปบ้านพักคนชราได้นะครับ ใช้ค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันนะฮะ 4ครับ เพื่อป้องกันและก็แก้ไขปัญหาสังคมอันเกี่ยว กับคนชราไม่ให้เร่ร่อน ทำความเดือดร้อนรำคาญแก่สังคม ให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างผาสุกตามสมควรแก่อัตภาพ 5ครับเพื่อเป็นการตอบแทนคุณความดีที่คนชราได้ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติ 6เพื่อผู้สูงอายุจะได้คลายวิตกกังวลเมื่อชราภาพไม่สามารถประกอบอาชีพต่อไป แล้วทางรัฐบาลมีหน้าที่ที่เป็นผู้อุปการะเลี้ยงดูต่อไปนั่นเองนะอันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจุดประสงค์นะในการจัดตั้งบ้าน พักคนชราบางแคขึ้นมาเป็นที่แรกนะในปีพ.ศ. 2496นั่นเอง เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันใน เรื่องราวต่อไปนะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับวันผู้สูงอายุ สักครู่ครับ